มา สำหรับวันนี้นะครับ Lung-Pho เนี่ยจะพาพวกเรา ไป วังน้ำเขียวกัน นะครับ ได้ข่าวว่า เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรัก Lung-Pho ก็ไม่รอช้าเพราะว่าเอารถปาเจโร่สปอร์ต ตัวเก่าสุดของป้าพอยุพินเนี่ยขับรถ จาก อีสาน ผ่านมาทางนี้จะลงปักใต้ผ่านมาจาก ผ่าน นครราชสีมาเนี่ย ลงมาทางปักธงชัยเนี่ยมาเจองานใหญ่สวยงาม นะ ชีวิตวัยเกษียณของ Lung-Pho กับป้าพอยุพินเนี่ย ต้องเก็บเกี่ยว ประสบการณ์ให้มากที่สุด เดี๋ยวเวลาไปไม่รอดค่อยว่ากัน ไปเจองาน เบญจมาศบาน ในม่านหมอก ปี 2024 นะครับของ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตรงนี้ปกติก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็น อะไรที่คนชอบไปกันนะไปเช็คอินไปเที่ยวไปชมบรรยากาศธรรมชาติ ซึ่ง อากาศยังบริสุทธิ์ นะดูแล้วเนี่ยเป็นอาหารทางใจนะ ก็ไม่รอช้านะครับหาที่พักก่อน ก็ได้ที่พักที่เป็นธรรมชาติราคาก็ไม่แพง อยู่แถวๆนั้นแหละนะครับ ก็ อยู่ที่ ตำบลไทยสามัคคีนะ ตำบลไทยสามัคคี ซึ่งงานนี้นะครับเป็นงานประจำปี Lung-Pho เคยมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อหลายปีก่อน นะคราวที่เพื่อนๆชั้นมัธยมของป้าพอยุพินเนี่ยนัด มาเจอกันแล้วก็ Lung-Pho ก็ขับรถลงไปทางนี้แหละลงปากใต้นะครับ ไปทางฉะเชิงเทราแล้วก็ ข้ามฝั่งไปออกสมุทรสาคร แล้วก็กลับปากใต้เนี่ยนะก็ผ่านมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็รถคันเดิมเนี่ยนะวันนี้ ตั้งใจเลยนะครับป้าผอยุพินตั้งใจเลย ซึ่งเขาก็จัดงานเนี่ยนะครับ วันที่ 9 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 นะ ชื่อว่า งานเบญจมาศบานในม่านหมอก 2024 เป็นเทศกาลดอกไม้ประจำปี ของอำเภอวังน้ำเขียวนะครับเขาจัดทุกปีแหละครับจังหวัดนครราชสีมา นะ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง เดือนแห่งความรัก ที่เขาว่ากันนะก็คือเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย นะ ซึ่ง คนจัดการในการจัดงานนี้นะ ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคี นะ ซึ่ง ต้องขอบคุณองค์การบริหารตำบลส่วนตำบลไทยสามัคคีเนี่ยอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยที่ มอบสิ่งดีๆให้กับคนไทย Lung-Pho-Or ก็ไม่รีรอนะครับ ลงจากรถหาที่จอดปั๊บ ก็เดินเข้ามาเห็นพันไม้หลากหลาย นะครับโดยเฉพาะ เบญจมาศนะครับดอกเบญจมาศนี่เป็นท้องทุ่งอารามตา นะครับมโหฬารเลยนะ เขาจัดสวนจัดอะไรเนี่ย มากมายมาก นะครับ ซึ่งนับว่าเป็น ผู้บริหาร บุคลากรเนี่ย ของชุมชนนี้นะชุมชนตำบลไทยสามัคคีเนี่ย ของอำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยมีวิสัยทัศน์กว้างมากหนึ่งจัดเป็นงานประจำปีที่ คล้องจอง กับการปรับอารมณ์ของคน นะครับ ให้มันรื่นเริง ลด ความขัดแย้ง นะไม่ว่าขัดแย้งในตัวเราเองหรือขัดแย้งกับเพื่อนฝูงเพราะได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆปรับสภาพจิตใจมันสดใส ครับ ก็จับจุดเด่นออกมานะเพราะว่าเบญจมาศเนี่ยสามารถอยู่ได้ทนได้นานในกลางแจ้งนะ แล้วก็มันเป็นอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นนิดๆด้วยนะครับ เป็นท้องทุ่ง Lung-Pho ได้เดินไปเนี่ย เข้าไปในงานเนี่ยนะครับ เขาให้ชมฟรีนะ ชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเดินเข้าไปเลยนะถ่ายภาพฟรี นะภายในงานเนี่ยมีดอกเบญจมาศหลากหลายพันเลยแหละแล้วก็หลาก สีสัน Lung-Pho ก็ได้เอามาให้พวกเราดูนะบางคนไม่ได้ไปก็ เอาตามพอมานะตาม Lung-Pho มาเลย Lung-Pho จะพยายามจะเก็บภาพทุกแง่ทุกมุมทุกส่วนให้พวกเราได้ ชมกันนะครับ บานรับลมหนาวเลยแหละตรงนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมี พืชผัก ที่ส่งตรงมาจากสวนเลยนะครับมีผลไม้ที่เขาปลูกหลากหลายอยู่ในนั้นแหละนะครับเอามาจำหน่ายราคาก็ไม่แพง นะฮะ ถูกใจป้าปอนะซื้อหอบใหญ่ นะรวมถึงสินค้าโอท็อปต่างๆที่มาเอาอาหารเอาสินค้าเนี่ยนะเครื่องดื่มต่างๆเนี่ย มา จำหน่ายภายในงานแล้วก็มีตอนเย็นๆเนี่ยลุงปอไปในช่วงนั้นก็ประมาณ 5 โมงเย็นแล้ว5 โมงกว่าๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วนี่ อยากจะมาเช้าๆเนี่ยเพราะว่าชื่องานในม่านหมอกนะเบญจมาศบานในม่านหมอกนี่ ลุงปอมาเนี่ยมันหมอกไม่มีแล้วเพราะว่าใกล้ค่ำแล้วแต่ก็สัมผัสกับอากาศเย็นสัมผัสกับดอกไม้สวยงาม นอกจากเบญจมาศแล้วยังมีดอกไม้อื่นด้วยและก็มีจำหน่ายต้นกล้าไม้แปลกๆนะครับ ให้ ผู้ไปเที่ยวงานเนี่ยได้จับจ่ายใช้สอยกัน นะได้ถือ ซื้อกลับบ้านเป็นของฝากหรือซื้อไปปลูกเองกันนะครับ ได้ถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆนะ ซึ่งว่ากันว่าปีนี้เนี่ยดอกไม้ได้สวย กว่าทุกปีนะแล้วก็มีป้ายติดไว้ด้วย ไม่ อาจจะเป็นความรับผิดชอบของแต่ละคนแต่ละหมู่บ้านที่เขาให้ความร่วมมือมาดูแลรักษาก็ไม่ทราบได้ลุงบอไม่ได้ละเอียดในส่วนนี้ แต่ก็มีป้ายติดไว้เป็นชื่อ ของแต่ละหัวร่องนะแต่ละร่องนะแต่ละแปลง ก็ เป็นความร่วมไม้ร่วมมือ นะ ของระหว่างสมาชิกในชุมชนนั้นกับ อบต.ไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวซึ่ง ลุงบอคิดว่านี่คือเป็นความสร้างสรรค์ที่จรรโลงโลก ให้สวยงาม นะ นำสิ่งที่ดีๆมาเป็นโชว์รูม นะ ซึ่ง ประเทศไทยมีของดีหลายอย่าง แต่ว่าเราไปมัวยุ่งอยู่กับ การพัฒนาเรื่องวัตถุ มากเกินไป นะไม่ได้ดึงสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ให้ออกมาให้เต็มศักยภาพ นะ แต่ตรงนี้ นะพื้นที่นี้เนี่ยเขามีปลูกสตรอเบอรี่ มีดอกไม้มีพืชผักผลไม้เขาก็ดึงออกมาโชว์เต็มศักยภาพ นะ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีอำนาจมีเงินมีงบประมาณ เขาก็ดึงขึ้นมาให้เกิดประโยชน์แก่ท้องถิ่นเขานะทำให้คนต่างถิ่นอย่าง LUNG-PHO เนี่ย กระสันอยากจะไปดู แต่ LUNG-PHO ก็เอาทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะ LUNG-PHO ไม่ได้มีอำนาจในการ อนุมัติงบในการช่วยเหลือพี่น้อง ให้ดึงศักยภาพของตัวเองมาโชว์ทำเป็นโชว์รูมก็อยากจะให้ผู้มีอำนาจ นะโดยเฉพาะ องค์กรท้องถิ่นต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ดึงศักยภาพ นะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือฟื้นฟูท้องวัฒนธรรมโบราณที่สูญหายไปแล้ว กลับขึ้นมา ให้เป็นจุดเด่น ของบ้านเรา นะครับ LUNG-PHO ก็ เดินไป เท่าที่กำลังจะพานะครับ ขอย้ำนะครับว่า จัดการโดยอบต.ไทยสามัคคีนะ ถือว่าเป็นงานใหญ่งานประจำปีคนมาจากกรุงเทพกรุงน้ำมาจากต่างจังหวัด เขาต้องการพักผ่อน แถมยังดึงเงิน นะช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้ด้วยนะคนไปเที่ยวแน่นอนต้องกินต้องใช้ นะรีสอร์ทต่างๆก็ต้องรองรับ คนที่จะ พักนะหรือว่าถ้าไม่พัก พวก ปั๊มน้ำมันต่างๆ สินค้าทางด้านการเกษตรของกิน ทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีรายได้ นะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่ง ถือว่าสุดยอดนะสุดยอดถ้า LUNG-PHO มีถ้วยทองนะมีอำนาจเนี่ยจะมอบถ้วยทองให้เลยนะถ้วยทองที่เป็นทองคำแทนแต่นี่มันไม่มีปัญญาก็ถือว่าเอาคำชมแล้วกันนะครับท่าน ผู้เกี่ยวข้องของตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะ LUNG-PHO ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะให้พวกเราก็ชมบรรยากาศเรื่อยเปื่อยไป นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศเย็นแล้วดวงอาทิตย์จะตกลับขอบฟ้าแล้วตรงนี้อยู่ในหุบเขานะครับอยู่ในหุบเขา LUNG-PHO ก็ได้ไปพักที่บ้านพักไผ่สีทอง พ้นอย่างนี้ไปนิดหนึ่ง มีรีสอร์ทเยอะนะครับแต่นี้ราคาก็หลากหลายเลือกเอาตามใจชอบนะแต่ว่าถูกใจที่เขาจัดบรรยากาศนะครับแล้วก็เป็นงานประจำปีด้วย นะมีผลไม้ มากมายนะครับผลไม้มากมายงานก็จากถนนใหญ่เข้ามาไม่ไกลนะครับ ถนนสายเมนเข้ามาไม่ไกลถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะอยู่แถวแถว ตรงข้ามกับสำนักงานอบต.เลยแหละนะครับ ดูนะครับ ดอกไม้บาน อยู่ในหุบเขาเห็นไหมครับถ้าดูไกลๆนี่ เพราะว่าวังน้ำเขียวนี่ ก็อยู่ โซน อะไรนะเขาใหญ่ โซน อุทยาน ทับลานพวกเนี้ยถ้าขับรถพ้นเข้าไปนี่ นะไปทะลุจะไปฉะเชิงเทราจะไปกาบินบุรีนี่ จะต้องผ่านแมกไม้ผ่านในถ้ำไม่ใช่ถ้ำนะอุโมงค์ลอดที่เขาทำให้ รถลอดแล้วก็ให้สัตว์เดินข้างบนนะครับ จึงจะข้ามไปได้ก็ทางค่อนข้างจะไกลสักนิดหนึ่งนะชันสักนิดหนึ่งต้องขับรถระมัดระวังถ้าพารถไปเองเนี่ยป่าพออยู่เป็นก็ได้มาหอบแล้วไม่รู้อะไร เราก็ได้เวลา นะเดินกันจนเมื่อยของเมื่อยขาแล้วก็เดินชมสินค้าโอท็อป สินค้าพื้นเมือง ผลไม้ผลหมากรากไม้ต้นไม้ที่เขานำมาจัดจำหน่าย นะครับ สินค้าเกษตรแปรรูป ซึ่งราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพง นะถ้ามีโอกาสลุงปอก็อยากให้พวกเราได้มาสักครั้งหนึ่งเหมือนกันสำหรับปีนี้นี่ก็ยังอยู่คนอยู่ใกล้ๆก็ยังทันอยู่แต่ถ้าคนอยู่ไกลๆก็ต้องรอปีหน้าคาดว่าเขาจัดทุกปีแหละเพราะลุงปอเคยมา2 ครั้งแล้วนี่คือครั้งที่2นะครับ ซึ่ง พอได้เดิน นะอันนี้ก็ซุ้ม นะเขาก็ซุ้มผักมาเป็นทางเดินข้างนอกเนี่ย จัดเป็นซุ้มผักรอบนะก็เห็นเป็นต้นบวบนะครับเป็นต้นบวบ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ สวยงามไปอีกแบบ นะ ซึ่งฝนไม่ค่อยจะตกนะถ้าฝนตกสักให้สักนิดเนี่ยนะความชุ่มชื้นเนี่ยมีนี่ จะได้อรรถรสมากกว่านี้นะครับ ซึ่ง ลุงว่าก็เดินเรื่อยๆไปนะครับเดินเรื่อยให้พวกเราได้ชมบรรยากาศมีจุดถ่ายภาพจุดอะไร ดวงอาทิตย์ตกดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเราจะอยู่มุมไหนยังไง สวยงามมากนะครับสวยงามมาก นะ แล้วก็มีถ้าตอนเย็นเนี่ย นะกลางคืนหัวค่ำนี่ก็มีดนตรีขับกล่อม ลุงพอเดินผ่านเสียงก็ขึ้นเสียงดนตรีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งในฐานะนักดนตรีเก่าลุงพอก็ เดินขึ้นไป ชมใกล้ๆ ก็ได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งนะครับได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง ก็อยากให้มาดูมาชมกันนะครับมาดูมาชมกัน คอยดูคลิปต่อไป Lung-Pho-Or จะพาพวกเราไปไหนอีกนะครับ กราบเลย แล้วคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ Lung-Pho-Or ก็พยายามจะทำคลิปให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho-Or ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับ สวัสดีครับ